สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมความสวยงามของต้นเดหลีกันนะคะ เดหลีจัดเป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกเพื่อความสวยงาม และเป็นไม้มงคลได้ด้วยนะคะ ใบของเขาจะมีขนาดใหญ่สีเขียวเข้มทำให้ดูสดชื่น และยังเป็นไม้ที่สามารถดูดซับสารมลพิษได้ดี ดังนั้นจึงนิยมปลูกในกระถางสำหรับตั้งไว้ในอาคารบ้านเรือน ห้องรับแขก หรือห้องทำงานเพื่อดูดซับสารมลพิษนะคะ ประโยชน์ของดอกเดหลีตามข้อมูลของพืชเกษตร .com นะคะ ดอกของเขาจะมีกลิ่นหอมที่เป็นสารล่อแมลงวันผลไม้ได้ดี ดังนั้นบางบ้านก็มักใช้เดหลีเป็นแหล่งล่อแมลงวันผลไม้ โดยนำต้นเดหลีไปปลูกไว้ในสวนผลไม้ เพื่อเป็นแหล่งล่อแมลงวันผลไม้ให้ห่างไกลจากผลไม้ของเราค่ะ เดหลีจัดเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่เชื่อกันว่าเมื่อปลูกแล้วจะทำให้ผู้ปลูกมีอายุมั่นขวัญยืน และยังสามารถเสริมโชคลาภให้กับผู้ปลูกได้ด้วยนะคะ ดอกของเขาจะออกดอกทั้งปีนะคะ แต่จะออกดอกมากในฤดูฝนจะมีสีขาวแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากพืชเกษตร .com ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ